ครับ ตำแหน่งปลัดอาวุโสอำเภอบ้านฝางนะครับ วันนี้นะครับท่าน นายอำเภอนะครับได้ติดราชการได้มอบหมายผมนะครับ มาร่วมนะครับในการประชุมเพื่อแก้ปัญหานะครับ ของวัดนะครับเกี่ยวกับเรื่องตัดไม้ใน ที่วัดนะครับ ซึ่งนะครับ ในการประชุมครั้งนี้นะครับเราร่วมประชุมทั้งสามฝ่ายนะครับทั้ง ส่วนราชการนะครับข้าราชการหมู่บ้านและก็ ทางพระสงฆ์นะครับแล้วก็ผู้ปกครองสงฆ์ในระดับอำเภอนะครับ ซึ่งเราเริ่มประชุมตั้งแต่บ่ายโมงนะครับ ซึ่งทุกฝ่ายนะครับแสดงความคิดเห็นนะครับถึงปัญหาต่างๆนะครับซึ่ง สรุปแล้วนะครับวันนี้นะครับยังไม่สามารถสรุปได้นะครับซึ่งเรามีการนัดหมายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะประชุม กลุ่มย่อยนะครับเพื่อจะหาข้อยุติโดยจะนัดหมายไปประชุมร่วมประชุมที่ หอประชุม อำเภอบ้านฝางอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนรายละเอียดก็จะเชิญให้ทั้งปลัดที่รับผิดชอบ ดำเนินการต่อให้ครับ
ครับผมที่ยังสรุปไม่ได้นี่มันติดตรงประเด็นไหนครับ
ตรง ที่ คือมันมีหลายฝ่ายนะครับมันมีความคิดเห็นหลายฝ่ายยังไม่ตรงกันนะครับคือเกี่ยวกับ ทางฝ่ายทางคณะ กรรมการวัดเนี่ยคือเขามีข้อเสนออยู่2เรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คืออยากให้ทางเจ้าอาวาส ได้ธุดงค์ออกไปจากวัดอันที่สองก็จะดำเนินการในเรื่องกฎหมายเลยนะครับเราก็อยาก ในฐานะ นี้ก็อยากให้คุยกันก่อนครับผม
ในส่วนของทางปกครองของทางอำเภอเองเราอยากให้ออกมาในแนวไหนครับ
ก็ยึดถือทั้งกฎทั้งรัฐศาสตร์นะครับ
รัฐศาสตร์มากกว่า
ครับรัฐศาสตร์มากกว่า คือได้ทุกอย่างนะครับรัฐศาสตร์คือด้านกฎหมายก็ต้องด้วยแต่เอาอยากเอาทางรัฐศาสตร์ก่อนครับผม
ปัญหานี้น่า จะ จบ อีกนานไหมฮะที่จะหาข้อสรุป
ก็คงจะไวที่สุดนะครับ ไวที่สุดครับเพราะว่าเรื่องนี้มันก็ มีมาพอสมควรแล้วนะครับเพราะโดยเฉพาะข้าราชการหมู่บ้านนะครับผู้นำท้องที่นะครับ ก็เห็นพ้องกันนะครับว่ามันมีปัญหาครับจะร่วมทางอำเภอก็จะร่วมแก้ปัญหาร่วมนะครับ